คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางเลขธูปหลวงปู่ถวนสวงนะครับเข้าสองเก้านะครับผมอ่าบางเกณฑ์ก็เอาสองเก้านะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับเลขที่ออกสองเก้าเก้านะครับ ศูนย์หกแปดนะครับอ่าพี่น้องก็ได้มีความโชคดีนะครับพี่น้องบางท่านก็จะเอาสองเก้านะครับทางสปปลาวนะครับเป็นเลขล่างนะครับก็ได้มีความโชคดีก็เลยอยากจะขอดูขอชมนะครับเลขธูปหลวงพ่อปู่สวงนะครับอีกงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผมแอดมินก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชค เป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสัง พรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง ปุริยสยสังมหาปุริยสยสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาธิปติยายนะสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติหนตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่แปดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมเลขธูปหลวงปู่สวงก็สุดแล้วนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดในการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดีนะครับต่องวดกับเลขธูป หลวงปู่สวงนะครับอ่า หรือจะเห็นเป็นตัวเดิมหรือเปล่าหรือยังไงก็สายตาใครสายตามันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องอ่าเลขธูปงวดก่อนนะครับออกเก้าแปดสองหรือว่างวดนี้ เอฟ ซี พี่น้องเห็นตัวไหนก็ อ่าคอมเมนต์มานะครับบอกเพื่อนๆได้นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดหนึ่งสูตรวิ่งสามตัวก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับแอดมินก็จะไปค้นหาเลขสูตรให้หรือว่าอยากได้เลขที่ปู่นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากจะได้เลขเลขปู่สวงนะครับลูกปู่ทวดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะไปหาให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอ เอฟ ซี พี่น้องท่านมีความโชคดีนะครับเฮงปังๆกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านต่องวดนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ